สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชม มะนาวข้างบ้านนะคะ ก่อนจะไปชมมะนาวมาดูต้นอันนี้ก่อน อันนี้ภาษาใต้บ้านเราก็จะเรียกว่า ใบชะมวง ต้นชะมวงเนี่ย มันจะมีรสชาติเปรี้ยวๆ เราก็สามารถที่จะไปใส่ใน ต้มได้ ต้มหมู นะคะ ต้มหมูใบชะมวงเป็นอาหาร ขึ้นชื่อของภาคใต้นะคะ แล้วก็มาดู อันนี้มะนาว อุ้ยแตกแล้ว ทำไมต้องแตกอย่างนี้อ่ะ เสียดายจังเลยแตกแล้ว มาดูนะคะที่ กำลังออก กำลังเป็นลูกเล็กๆก็มี เพิ่งจะออกนะคะ มาดูต้นนี้ ต้นนี้เป็นลูกไม่ค่อยเยอะ มาดูต้นนี้ค่ะ อันนี้ก็ เก็บไปหลายลูกแล้ว เก็บไปหลายลูกแล้วนะคะ แล้วก็เพิ่งออกใหม่ ลูกเล็กๆก็มีอยู่ เพิ่งออกใหม่ ดูกิ่งน้อยๆก็ออกใหม่ได้นะคะ ออกลูกใหม่ นี่เมื่อกี้เก็บ พวงนี้ไป อันนี้มี4ลูก เมื่อกี้เก็บไป1ลูกนะคะ จะเอาไปให้คุณครูไก่ตำส้มตำที่โรงเรียน นี่คือ มะนาวกำลังออกลูกใหม่ นะคะนี่มะนาวที่ ปลูกอยู่ข้างๆบ้าน แต่ว่าตอนนี้มันจะรกหน่อย จะรกมากเลยแหละ ไม่ได้หน่อยหรอก เพราะว่า กิ่งมันก็จะเริ่มสูง ต้นมันก็จะเริ่มสูง เห็นไหมสูงแล้วมันก็จะรก ดูอันนี้ ช่อนี้ก็มีนะคะ เพราะต้นมัน สูงแล้วก็มันจะเริ่มรก แต่ว่าไม่กล้าตัดเพราะว่ามันกำลังออกลูก ใหม่ๆเยอะเลย ออกลูกใหม่ๆมีนกมาทำรังด้วยนะคะ มีรังนกด้วย เนี่ย <coughs> มันจะรกมากก็หนามก็จะเกี่ยวเวลาเดินผ่านแล้วก็นี่ก็ตัดกิ่งไปบ้างแล้ว นี่ก็ ลูก ที่ยังเก็บไม่ได้ แล้วก็กำลังออกใหม่ได้จะซูมให้ดู นี่ค่ะ กำลังออกลูกใหม่ๆเลย อันนี้คือ ต้นมะนาวที่อยู่ข้างบ้านนะคะ ข้างบนก็แบบไม่กล้าตัดเพราะว่ากำลังมีดอกแล้วก็มีลูกเล็กๆอยู่นะคะ นี่เดี๋ยววันหลังก็จะมาถ่ายให้ดูใหม่นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องครูหนูสารพีนะคะ ขอให้โชคดีมีความสุขทุกคนค่ะ